สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาทำวิธีนะครับ การหมักหยวกกล้วยนะครับหยวกกล้วยด้วยกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม นะครับเพื่อลดต้นทุนในการที่เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ผมตัวผมเองนะครับทำงานไปด้วยแล้วก็ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่รองไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ หยวกกล้วยหมักเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีวิธีการหมักนะครับว่า หมัก กันยังไงนะครับ หมักง่ายๆนะครับ สไตล์ของผมนะครับเป็นอันดับแรกนะครับ เราไปเก็บหยวกกล้วยกันเลยครับ แล้วก็ในส่วนเครื่องสับนะครับ ผมใช้ไอตัว เอ่อ เครื่องสับสี่แรงเลยนะครับ สามใบมีดสี่แรงนะครับผม ก็ซื้อมาจากเพจนะครับ เพราะว่าไอ สับมือไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ ก็อาจจะมารีวิวไอตัวเครื่องสับนี้ให้ ให้ดูนะครับ ว่ามันมีผลดียังไงแล้วก็ผลเสียยังไงครับ เพราะว่ามันที่ผมสับไปมันก็มีผลเสียอยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราไม่สังเกตนะครับ มันอาจจะทำให้เครื่องเนี่ยครับ ไอตัวมอเตอร์ครับไหม้ได้นะครับ เพราะว่ามันมีจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่เวลาที่เราปั่นไปแล้วนะครับ ไอตัวเศษที่ว่ามันเป็น เศษใบหยวกกล้วยนะครับ ไอตัวหยวกกล้วยเนาะ ไอตัวที่มันเป็นกาบๆอะครับ ที่มันเป็นเปลือกมันนะครับ มันจะไปติดอยู่ที่แกนนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ไอตัวเครื่องนี้แล้วก็รุ่นยี่ห้อที่ผมซื้อมานะครับ นี่คือหน้าตาของเครื่องสับเรานะครับ ที่สับออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ละเอียดระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้มอเตอร์สี่แรงนะครับ สามใบนะครับ แล้วต่อไปเราก็เป็นวิธีการหมักหยวกกล้วยนะครับ เราก็ใส่ อี เอ็ม ไปหน่อยเดียวนะครับ อี เอ็ม เราซื้อมานะครับ เราไม่ได้หมักเองนะครับผม ส่วน อี เอ็ม ก็ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับผม หยวกกล้วยก็อยู่ที่ประมาณสี่ สี่โลได้นะผมว่านะครับ กะละมังนี้ประมาณสี่โลครับ แล้วก็ใส่กากน้ำตาลครับ กากน้ำตาลเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ คือมันไม่ได้แบบเป็นสูตรที่ตายตัวนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันดู ดูที่สีด้วยครับ เหมือนเราแบบทำข้าวผัดอะครับ คือเหมือนเราใส่พวกซีอิ๊วดำอะครับ คือจะให้มันแบบเป็นสีอะครับ พอให้มันเป็นสีสวยงามแค่นั้นนะครับผม เป็น เป็น มันเป็นสูตรที่ไม่ตายตัวครับ แล้วก็มีเกลือป่นนะครับ เกลือแกงเรานี่แหละครับ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ นี่ผมใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนครับ ต่อไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จนกว่าที่มันจะเป็นสีเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ขออภัยในความไม่ใส่ถุงมือนะครับผม เพราะว่ามันไม่ถนัดเนาะ มันคงไม่เป็นอันตรายอะไรนะครับ เพราะว่าผม เอ่อ หมักเสร็จแล้วมันก็ไม่แสบไม่อะไรนะครับ เพราะว่ามีกากน้ำตาลกับ อี เอ็ม กับเกลือแค่นั้นนะครับ แล้วกว่าว่าที่เราจะนำมาใช้ได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า วันถึง เจ็ด วันนะครับ คือเป็ดกินดีมากเลยนะครับ ถ้าใครนะครับที่ไม่มีเครื่องสับนะครับ ผมแนะนำนะครับ มันใหญ่ๆก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าเป็ดมันกินง่ายครับ กินง่าย กินเยอะนะครับ เป็ดนะครับ ก็ชิ้นใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมเคยเอามีดนะครับ สับนะครับ เป็นชิ้นๆนะครับ บางชิ้นก็เท่านิ้วก้อยเลยนะครับ แต่เวลาที่เราหมักไปนะครับ ไอ้ส่วนที่เราหมักไปนะครับ มันเหมือนมันจะเหี่ยวแล้วมันจะยุบตัวนะครับผม แล้วเวลาเป็ดกินมันก็จะอ่อนนะครับ คล้ายๆกับแบบที่เราทำผักดองอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมขออย่างหนึ่งนะครับ คือใครที่เอาไปใส่ในถังแล้วนะครับ อย่าปิดให้สนิทแบบที่มันแบบไม่มีอากาศถ่ายเทเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดแก๊สนะครับผม เกิดแก๊สแล้วจะทำให้ตัว เอ่อ น้ำหมัก อี เอ็ม เรานะครับ ทำปฏิกิริยากับแบบคล้ายๆกับแบบว่ามันจะเป็นแก๊สนั่นแหละครับ คือน้ำมันจะแบบเหมือนน้ำต้มเลยครับ มันก็จะแบบเหมือนจะทะลักออกมาจากหน้าถังนะครับ เพราะว่าผมเคยครั้งหนึ่งครับ แบบตื่นเช้ามานี่นองพื้นไปเลยนะครับ เพราะว่าปิดสนิทครับ ผมใช้ถังสีนะครับ ตอนนั้นมันปิดสนิทเลยนะครับ นี่แหละครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูอีก เอ่อ รอบนึงนะครับ ก็ใส่ไปผมว่าน่าจะได้ประมาณ สี่ถึงห้า โลได้อยู่นะครับ ผมว่า เพราะว่าผมใช้กากน้ำตาลนะครับ ผมซื้อมากากน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลนะครับ เอ้ย ห้า กิโลหรือ ห้า ลิตรวะ ห้า ลิตรนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม ลิตรหนึ่งนะครับ เนี่ยมันเป็นสูตรที่อาจจะตายตัวหรือไม่ตายตัวนะครับ ก็คือชุดหนึ่งนะครับ ก็จะมี อี เอ็ม แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับ คือชุดเนี้ย ผมเนี่ยจะใช้ให้มันหมดภายในชุดนี้ แบบไม่ได้เอาแบบส่วนอื่นมาผสมนะครับ เพราะว่ามันเหมือน อี เอ็ม กับกากน้ำตาล อี เอ็ม สักประมาณลิตรหนึ่ง แล้วก็กากน้ำตาลประมาณห้าลิตรนะครับ คือมันอาจจะพอดีกันนะครับ เพราะว่าส่วนของมันคือมันเตรียมไว้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม ผมว่าพอใช้นะครับ <coughs> ส่วนคนไหนที่ไปซื้อตามร้านเกษตรนะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันจะมี อี เอ็ม แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับ ผมขอนะครับ แบบดูฉลากด้วยนะครับผม เพราะว่าผมเคยซื้อมานะครับ เป็นฉลากที่หมดอายุแล้วนะครับ แล้วก็เปิดฝานะครับ อาจจะมีบางร้านนะครับ คือเหมือนเขาเอามาขายนะครับ ก็ฝากระวังด้วยนะครับผม คือผมไปโดนมานะครับ เพราะว่าไปซื้อเราก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเรามือใหม่นะครับ ผม ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ พอซื้อมาแล้วมาเปิดฝานะครับ มัน มันไม่มีฝาปิดข้างในนะครับ เพราะว่าเปิดออกมาแล้วอ่ะ มันไม่มีฝาปิดข้างในครับ ผมก็ไม่ได้ดูว่าไอ้ฝาเกลียวอ่ะ ข้างนอกก็ไม่ได้ดูนะครับผมว่ามัน มันเปิดแล้วนะครับ บางร้านเขาขายจริงๆนะครับ คือผมเสียความรู้สึกมากเลยครับ แล้วผมก็ไม่ไปซื้อร้านนั้นอีกเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่มีเครื่องนะครับ ใบมันก็สับได้นะครับ ไอ้ตรงก้านใบนะครับ แต่ผมไม่ได้เอานะครับ เพราะว่า เอ่อ เขาตัดทิ้งไว้นานแล้วครับ สองต้นมันใบมันยุบๆแล้วครับ ก็เลยไม่ได้เอามาครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ หมักไว้ให้เป็ดให้ไก่กินนะครับ ลดต้นทุนได้ครับผม สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ ฝากน้องใหม่ด้วยนะครับผม มือใหม่หัดทำครับผม ส่วนใครที่มีคำแนะนำนะครับผม แนะนำผมได้นะครับ เอ่อ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ นี่เลยครับที่หมักทิ้งไว้นะครับ ไอหมักหยวกกล้วยทิ้งไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ ปิดฝาไม่ต้องแน่นนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันอาจจะเกิดแก๊สนะครับ อยู่ข้างในนี่นะครับ อาจจะแบบมีน้ำซึมขึ้นมานะครับ นี่แหละครับ อันนี้ได้ประมาณหนึ่งวันเองนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด วันครับ ก็ส่วนผสมของให้อาหารเป็ดก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็จะมีรำครับ รำเราไม่ต้องใส่เยอะครับผม เวลาผสมกับ อี เอ็ม นะครับ ปกติถ้าเรา ใช้เฉพาะ อี เอ็ม ก็ได้นะครับ ในส่วนตัวนี้ครับ แบบให้อาหารเป็ดไก่เฉพาะ อี เอ็ม นะครับ ก็ให้ได้ครับผมไม่ต้องใส่หัวอาหารหรืออะไรนะครับ ส่วนผมจะมีหัวอาหารเล็กใหญ่นะครับ เอ่อ อันใหญ่มันอยู่ข้างล่างนะครับ ผมผมเทลงก่อนเนาะ ก็จะใส่ เนี่ยครับ สองถ้วยเล็กๆเนี่ยครับ กับบวก อี เอ็ม ด้วยแล้วก็รำด้วยครับ นี่คือเป็ดที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผม ก็มีไม่เยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ